สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ NANOTECH Technology นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาคุยเรื่อง tool นะครับ หรือว่า เครื่องมือที่ใช้ในการ ตรวจสอบ Wi-Fi นะครับ หรือว่าการ Analyze อะไรต่างๆ ดูว่าสัญญาณของเรามีการ loss ไหมนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับก็ไปดูในส่วนของตัวโปรแกรมดีกว่า ซึ่งโปรแกรมเนี้ย ก็คือใช้ดีมากๆนะครับ ก็เลยเอามาบอกต่อนะครับ มัน ชื่อว่าโปรแกรม WinFi นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาลิงก์ใส่ไว้ในในในท้ายคลิปให้นะครับ นะครับ ซึ่งตอนแรกที่เราเปิดเข้ามานะครับ หน้าตาก็ สวยงามนะครับ interface ทำมาดีมากๆนะครับ นะครับก่อนอื่นนะครับเราไป ตั้งค่าในส่วนของตัว interface กันก่อนนะครับ นะครับ ในส่วนของตัวตั้งค่าในส่วนของ อ่า Wi-Fi interface นะครับเผื่อบางคนนะครับมีหลายๆการนะครับ เราต้อง อ่ามาเลือก สัก interface หนึ่งนะครับ เพื่อที่ให้โปรแกรมมันไม่งงนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ในส่วนของตัว Manage Wi-Fi Interface นะครับ นะมันก็จะโชว์ในส่วนของ list นะครับ ตัว Wi-Fi Interface ออกมานะครับ แต่ผมมีแค่อันเดียวนะครับ แต่โดยส่วนมากแล้วถ้าเราไม่ได้ต่อแบบ หลายๆอุปกรณ์นะครับ มันก็จะเจอแค่อันเดียว ถ้าตัวนี้ของผมเป็น พี ซี นะครับ มันก็เลย อาจจะเป็นในส่วนของตัว ยู เอส บี Wi-Fi นะครับ จากนั้นนะครับพอได้แล้วปุ๊บเนี่ย นะครับ ก็เลือกอสแกนนะครับ ซึ่งของผมมันก็บอกว่าอ่ามัน มันเลือกตัวนี้เป็น default อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ cancel ออกไปนะครับ ทีนี้นะครับ มันก็จะโชว์ list รายการทั้งหมดที่มันสแกนเจอในอากาศนะครับ มาให้เรา นะครับ ซึ่งตัวสีส้มๆนะครับ ก็คือตัว ชื่อ Channel Wi-Fi ที่ผมต่ออยู่ ซึ่งเป็นอของที่บ้านนะครับ มันก็จะมีในส่วนของตัว detail บอกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มี interface เนี่ยผมบอกว่า น่าจะดูง่ายที่สุดณตอนนี้ที่ผมหาได้นะครับสำหรับเป็น tool ที่ Analyze ในส่วนของตัว Wi-Fi นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมันก็จะดูดูได้หมดนะครับว่า แมค address ของเราคืออะไรนะครับ แล้วก็ในส่วนของความแรงของสัญญาณนะครับ ก็ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลบสี่สิบเอ็ด ดี บี เอ็ม นะครับ ซึ่งก็ อยู่ในย่านที่ที่โอเค นะครับ ปกติแล้วนะครับก็คือเราจะใช้งานได้จริงๆนะอยู่ที่ตั้งแต่ ศูนย์จนถึงไม่เกินลบ เจ็ดสิบนะ ถ้าผมจำไม่ผิด นะครับลบเจ็ดสิบถ้าหลังจากนั้นไปก็ สัญญาณเริ่มอ่อนแล้วนะครับ เพราะงั้นถึงเกาะได้ก็ช้ามากนะครับ นะครับ แล้วก็ในส่วนของแท็บข้างล่างเนี่ยนะครับ มันก็จะมีในส่วนของ อ่า เป็นฟังก์ชันนะครับ ให้เราเลือกดูข้อมูลนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น Signal นะครับ ก็จะบอกแบบ ละเอียดเลยนะครับว่า ตัว อาร์ เอส เอส ไอ ของเราเนี่ยนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ของผมก็อยู่ที่แต่จะ ติดลบมาค่อนๆทาง สี่สิบนะครับ ซึ่งถ้าดูข้างบนเนี่ยก็คืออยู่ประมาณ สี่สิบห้า อยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับ ในส่วนของตัว Dashboard นะครับ ก็จะเป็นหน้าปัดที่แบบว่าดูง่ายมากนะครับเนี่ยนะก็มีรายละเอียดครบนะครับ แล้วก็อันนี้อีกฟีเจอร์หนึ่งนะที่ผมชอบมากนะครับ ก็คือเราสามารถดูในส่วนของตัว history นะครับว่าที่ผ่านมานะครับ โดยตัว สัญญาณของเราเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีไล่บอกลบสี่สิบห้าลบเท่าไหร่ก็ว่าไป นะครับ ซึ่งอยู่ ผมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้อยู่กับสภาพอากาศแล้วก็อยู่ณ จุดที่ตั้งตัวอุปกรณ์รับสัญญาณเราด้วยนะครับ ว่าใกล้ไกลขนาดไหนนะครับ เพราะงั้นในช่วงที่มันแกร่งมากๆนะครับพอดีว่าเมื่อช่วงเช้านะครับ มีฝนตกนะครับ อากาศมันก็ชื้นๆเพราะงั้นมันจะจะแกว่งนะครับนะครับ ก็เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมา พอมัน เอ่อถ้าวันไหนอากาศดีๆเนี่ยตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแกร่งมาก แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าโอเค นะครับ แต่ถ้าแบบ ขึ้นเป็นฟันปลาเนี่ย ตัว อุปกรณ์เราต้อง ต้องมาไล่เช็คที่ตัวอุปกรณ์ทีนะครับบางทีอาจจะมีปัญหาไม่ที่ตัวส่งก็ที่ตัวรับนะครับ ต้อง ต้องมาเช็คนะครับ ซึ่งซึ่ง สาย network นะครับ หรือว่าคนที่เป็น ไอ ที นี่น่าจะได้ใช้โปรแกรมพวกนี้อยู่แล้วนะ เพราะงั้นก็เลยแนะนำ นะครับไอตัว อ่า WinFi นะครับ ซึ่งตอนนี้ฟรีด้วยนะครับ แล้วก็เป็นโปรแกรมที่ ผมก็ตามหามานานก็เลยเอามาบอกต่อนะครับ นะครับ ในส่วนของตัว อ่า list ข้างบนนะครับ เรายังสามารถที่จะฟิลเตอร์ได้ด้วยนะครับ ว่าเราอยากจะ ดู อาร์ เอส เอส ไอ นะครับ ในช่วงของสัญญาณเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ถ้าเป็น excellent ก็คือแบบดีสุดนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูว่ามีอุปกรณ์ไหนบ้างที่เป็น excellent นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะ list มาให้นะครับ ว่ามีอุปกรณ์ไหนบ้างนะครับ ถ้าอยู่ในระดับของ good ล่ะนะครับ ก็จะ list มานะครับ เพราะงั้นมันทำให้อ่าเราเนี่ย เวลาที่เราไปหน้างานเนี่ยนะครับ มัน ทำงานได้ คือคือดีอะนะครับ เวลาที่เราออก หน้างานอะไรโปรแกรมพวกนี้จะเป็นต้องใช้นะ ถ้าเวลาที่เราติดพวกเราเตอร์ Wi-Fi นะครับ เราอยากรู้ว่าณจุดที่ตั้งของเราตอนนี้ นะครับ ได้สัญญาณ เท่าไหร่นะครับ ความแรงขนาดไหนนะครับ มันจะใช้ มันจะ มันจะสามารถเอามาใช้งานได้จริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถวิเคราะห์ผ่านตัวโปรแกรมนี้ ได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Channel Utilization นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทำงานของตัวสัญญาณนะครับ ว่ามันมีการโหลดหนักโหลด ขนาดไหนนะครับ ก็ สามารถมาเลือกได้หมดนะครับ ผมจะดูในส่วนของตัว very high ไม่มีนะครับ ส่วนมากก็อยู่ที่ low นะครับ ก็คือทำงานก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับ ก็นะครับ โอเคนะครับ ก็ส่วนฟีเจอร์ลึกๆเนี่ยผมอาจจะไม่ได้อธิบายหมดนะครับ หรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมก็เพิ่งโหลดมาใหม่ๆเหมือนกันนะครับ แต่สำหรับที่ผมพูดไปเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวฟังก์ชันพื้นฐานที่เวลาที่เราทำงานเนี่ยต้องเอามาใช้จริงๆนะครับ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมที่ผมจะทำออกมานะครับ ก็จะมาแบ่งปันอะไรพวกนี้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ